วันนี้ป้าจะทำแกงเขียวหวานสายบัว ใส่ปลาทูนึ่ง หรือแกงเขียวหวานปลาทูใส่สายบัวเหมือนกัน แกงพื้นบ้านโบราณเนาะแบบง่ายๆนี่สายบัวป้า เท่าไหร่ไม่รู้ซื้อมาถุงหนึ่งแล้วก็ปลาทูแล้วแต่ความชอบของเรานะใส่มากใส่น้อยอยู่ที่ความชอบนะจ๊ะน้ำพริกแกง100 กรัมจ้าพริกชี้ฟ้าแดง ใบมะกรูด เครื่องปรุงป้าไม่ได้วางนะกะทิป้าใช้อยู่ หัวหาง900 กรัมจ้าหัวหาง900 กรัมนะ เดี๋ยวไปดูป้าทำจ้า เครื่องปรุงที่ปรุงลงหม้อเลยนะเคี่ยวกะทิแล้วก็เนี่ยกะทิพอขึ้นเนี่ยขูดดีแล้วเนี่ยใส่พริกแกงลงไปนะผัดไปเรื่อยๆจ้ะจนพริกจะได้ที่ป้าไม่ได้ผัดน้ำมันนะป้าผัดหัวกะทิเลยนะทำแบบโบราณบ้านป้าทำกินกันเนาะก็จะได้ไม่ผัดน้ำมันเหมือนคนอื่นก็ผัดกันเนาะได้ผัดแต่หัวกะทิเลยผัดไปเรื่อยๆจ้ะใจเย็นๆจนกว่าพริกจะหอมแต่โทรศัพท์กล้องป้าถ้าร้อนหน่อยเขาก็จะดับเลยร้อนอยู่ใกล้เตาเลยความเผ็ดนี่ตามชอบเราเลยนะ ถ้ากินเผ็ดได้ก็เพิ่มมาตามชอบเราเลยนะ ก็จะพอประมาณป้าแหละ กินเผ็ดมากไม่ได้ จะปวดท้อง ผัดไปเรื่อยๆจนพริกหอมแล้วพริกขึ้นเงาอ่ะ แตกมัน หน่อยๆแล้วเราก็พอ เราก็จะปรุง ลงไปต่อเนาะ เนี่ยพอเขาเริ่มแห้งเราก็จะเติมน้ำพริกลงไปหน่อยนะ เติมลงไปจ้ะ ก็จะใช้ไฟกลางนะค่อนไปทางอ่อนด้วยเนี่ยผัดเนี่ยเพราะว่าถ้าผัดไฟแรงไม่ได้เอาชิงไหม้ก่อน ชิงไหม้พริกเราก็ จะอะไรอะ ชิงไหม้ชิงไม่สุกอะ พริกก็จะแบบ พริกสุกๆอะเวลาเราแกงออกมากินมันจะไม่ค่อยอร่อยไงแบบโบราณเขาทำเขาจะ ใจเย็นๆนะ ออกมาก็จะกินแล้วมันก็จะหอมแม่ป้าเขาจะบอกว่า มันช่ามถ้าแบบพริกมันไม่ระอุมันไม่สุกแม่เขาจะบอกว่ามันช่ำช่ามมันไม่อร่อย คือมันไม่หอมพริกอะง่ายๆ แกงแบบบ้านป้านะ ป้าแกงแบบบ้านป้าเลย ที่พ่อแม่สอนให้ทำกินนะเนาะ เนี่ยพอก็แห้งอีกรอบนึงเนี่ย เดี๋ยวก็ดูพริกเราเนี่ยถ้าเขาสุกแล้วเราก็ จะใส่น้ำปลาไปข้างๆนะ กระทุ้งให้เขาหอมขึ้นนะ บิด ทำไม ใส่จ้ะ เติมกะทิใหม่จ้ะ โทษจ้ะฉุนจริง อันความฉุนไม่ได้เลยฉุนจริง ป้าจะเอาประมาณนี้เดี๋ยวป้าจะยกลงก่อนเดี๋ยวป้าจะตั้งหม้อกะทิก่อน เพราะว่าจะเค้าปลาไม่ได้เนาะเพราะว่าปลาเราสุกมาแล้วไม่ต้องเค้า สายบัวเราก็ต้องใส่ตอนน้ำเดือดๆไม่นั้นเดี๋ยวเขาจะ ดำเราไม่ได้ลวกก่อน ประมาณนี้เนาะเนี่ยพริกประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวป้าขอยกลงก่อนนะ ขอเปลี่ยนเป็นหม้อก่อนนะ ป้าถ่ายหม้อแล้วนะเดี๋ยวป้าจะใส่สายบัวลงไป ใส่ปลาที่หลังนะจ๊ะเพราะปลาว่าสุกแล้วเดี๋ยวปลาจะเละสายบัวไม่ทันสุกปลาเราจะเละซะก่อน ใส่สายบัว ต้องใส่ให้น้ำเดือดๆนะมันนั่นเดี๋ยวดำ ตายนึ่งแล้วก็เหนียวด้วย นะ ข้าวมีเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆถ้าเราเข้าใจก็จะ ไม่ยากหรอก เนี่ยเดี๋ยวจะมีคนว่าป้านะเนี่ย แกงเขียวหวานอะไร ไม่ว่าอย่างนี้นะนึกว่าต้มกะทิเขาว่าอย่างนี้มีคนว่าป้าเนาะว่าป้าแกงเขียวหวาน คอมเมนต์ว่าป้าว่าแกงเขียวหวานอะไรอย่างกับต้มกะทิเขาว่า แกงเขียวหวานมันก็สีเขียวอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าไม่ได้ใส่พริกแดงเนาะใส่แต่พริกเขียวๆ แล้วก็จะเติมเกลือนะจ๊ะ เกลือจ้ะ นี่นะครึ่งช้อนนะ เป็นช้อนชานะจ๊ะ ไม่ต้องใส่เยอะจ้ะเพราะว่าน้ำปลาแล้วก็ปลาทูเขาจะเค็มเนาะ แล้วก็ จะใส่ ซอส ฝาเขียว1 ช้อนนะนี่นะ ฝาเขียวนะจ๊ะ น้ำปลาใส่ไปพร้อมผัดพริกแล้วน้ำปลา นะจ๊ะ แล้วก็ มีเกลือนะ น้ำปลาซอสฝาเขียว แล้วตามด้วยน้ำตาลนะจ๊ะ ก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวจ้ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะ เราจะใส่ลงไป นี่นะ เราจะใส่ไปครึ่งช้อนก่อนนะนี่ครึ่งช้อน แล้วก็ถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวป้าจะเติมน้ำตาลทรายนิดหน่อยตัดรส เพราะน้ำตาลมะพร้าวก็จะหวานแบบ นิ่มนะหวานนุ่มๆนะหวานนุ่มๆแล้วก็ตามด้วยปลาจ้ะ ตามด้วยปลา ป้าขอใช้มือหยิบไปนะเดี๋ยวปลาป้าจะเละ ปลาจ้ะ ใส่ปลานะจ๊ะ ขออนุญาตใช้มือนะ ต้องใช้มือหยิบจ้ะเพราะว่าเดี๋ยว ใช้อะไรตักเดี๋ยวแตกหมด เทแล้วนะจ๊ะ เสียดายขูดให้หมดปลาแพง ปลาแพงมาก นี่จ้ะไม่ต้องคนเด้อค่อยๆเคี่ยว เดี๋ยวเขาจมน้ำ ยังไม่ได้ใส่ผงปรุงรสนะ เดี๋ยวขอไปล้างมือก่อน ผงปรุงจ้ะ ช้อนชาหนึ่ง ช้อนหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวจะขอชิมก่อนนะ เดี๋ยวป้าจะใส่พริกลงไปเลย เดี๋ยวปลาป้าจะนิ่มเกินเนาะ ใส่พริกลงไปก่อนจ้ะ ใบมะกรูด ถ้าขยักไว้ใส่ที่หลังให้เขาหอมๆ ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนใบมะกรูด ใบมะกรูดป้าใช้อยู่ 7 ใบ ใบกลางๆเขาไม่ได้ใหญ่มาก เดี๋ยวป้าจะขอชิมกันนะ เดี๋ยวน้ำตาลติดทัพพีอยู่ ก็ชิมกันจ้ะ น้ำแกงเขาจะสีแบบนี้แหละ สีแบบ ออกสีเหลืองๆครีมๆอ่ะ ขอเติมอีกหน่อย ป้าลืมไปป้าเติมครึ่งช้อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวปลาทูออก เดี๋ยวเค็ม นั่นไงกล้องปลาดับไปเลยเห็นป่ะ ป้าบอกแล้วว่าเขาจะดับ เห็นไหม นานไปเขาดับร้อนมากอ่ะ อากาศร้อนจัด ใส่ใบมะกรูดจ้ะ เดี๋ยวกล้องปลากระดับอีกรอบนึง แข่งกับกล้องแล้วทำกับข้าวนี่เนาะ ใบโหระพาจ้ะ โหระพาใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เรานะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ เพราะแกงสายบัวไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ กดให้จมเด้อ เดี๋ยวใจนึ่ง น้ำแกงขลุกขลิกนะเนี่ย น้ำแกงไม่ได้มากมายนะนี่ อาจจะให้ดูเนื้อปลา เพราะว่าใส่โหระพาไปกบหมด นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่นะสายบัว เห็นไหม นี่ เห็นไหมจ๊ะ เนาะ จ้ะ แกง เขียวหวานสายบัวปลาทูป้า ถ้าชอบถูกใจช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ป้าจะเอาประมาณนี้นะ แล้วป้าขอจบคลิปแค่นี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ